สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ เช้านี้เราสองคนมาในเมืองเฮกแฮม มากินอาหารเช้าที่โรงแรมนี้ค่ะ The County Hotel เสร็จแล้วเราก็เลยว่าจะไปดูไปในป่าไปหาเห็ด วันนี้เราได้นั่งฝั่งตรงนี้นะคะ มันจะมีหลายวิง ตรงนี้ก็เงียบดีค่ะ นี้เมนูอาหารเช้า ราคาคุ้มตรงนี้แหละคือพร้อมกับกาแฟ สิบ ปอนด์ กาแฟก็คือคาปูชิโน่ ลาเต้เอาได้หมด
Hi there.
โอ้ยลืมถ่าย <laughs> กินจนหมดแล้ว <sighs> เปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันภายในเรนท์เฮกแฮม อู้นี่คือเดือนตุลานะ แต่
I want to get the singing and dancing chef Santa.
<laughs> เชฟซานต้า ว้าว ดีกว่า บี แอนด์ เอ็ม อีก ยาวไปถึงนู่นเลย โอได้อะไรแล้ว โอได้ถุงมือ ยี่ห้อนี้ใช้ดีดี
In the meadow we can build a snowman and pretend that he is Parson Brown. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
This is ho ho ho.
Yeah, we're not having
And then if you turn it round, it's gonna be like oh oh oh. <laughs> ถึงแล้วนี่นะคะ เราจะมาดูว่าจะมีเห็ดไหม ตรงที่จอดรถเราก็เจอกลุ่มคนไทยมาหาเห็ดเหมือนกันค่ะ ที่นี่เป็นที่ที่ popular มาก คนไทยที่อยู่ในละแวกนี้จะมาหาเห็ด โอก็ทักเขาไปแล้วค่ะ <laughs> ทักเขาว่าจะมาหาเห็ดได้ไหม <laughs> อากาศก็เย็นมากค่ะ ไม่ค่อยมีแดด นอกจากคนจะมาเดินหาเห็ดแล้วก็ยังมีคนพาหมามาเดินค่ะ นู่นก็เข้าไปในป่าค่ะ มนป่าเข้าไปค่ะ แล้วก็ป่าแบบนี้อังกฤษเขาเรียก forest นะคะ เขาไม่เรียก jungle ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาแยกด้วยอะไร อันไหน jungle อันไหน forest ใครรู้ช่วยมาตอบในคอมเมนต์ด้วยนะ
The, the Thais going out to find mushrooms. It's so weird.
<laughs> อุ้ย เลี้ยวขวาไหมนุ่น ลุก
Yes.
เลี้ยวขวาหรือตรงไป ป่าใหญ่เหมือนกันค่ะ
John Thai has got some sun.
<laughs> ฮิวหม่นป่า สโนก็ โอยังไม่หม่นเข้าไปในป่า ผมไม่รู้ว่าจะเลือกหม่นเข้าอันไหนดี
Mushroom.
เห็ดอะไรก็ไม่ รู้
There's quite a few of them, so.
ก้มลงต่ำๆระวังไม้ ไม้จะทิ่มตา นี่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาดูเห็ดเฉยๆนะเพื่อนๆไม่ได้มาหาเห็ด เพราะว่าดูไม่เป็นอันไหนกินได้ไหนกินไม่ได้ นู้นฮิว หมุนเข้าไปแล้วฮิว ถ้าถ้าเห็นเห็ดผึ้งจะรู้อยู่เห็ดผึ้งกินได้เนาะจะดูออกอยู่ แต่เห็ดอันอื่นปุ๊บไม่รู้เลย have no idea ฮิว this is big beautiful to be take picture อันนี้โอว่าน่าจะเป็นเห็ดมันปู โอเดานะ
Astrophotography.
เมียมาหาเห็ดสามีมาถ่ายรูปเห็ด <laughs> นี่เห็ดอะไรอ่ะ ใครรู้บ้าง นี่ อันน้อยกำลังขึ้น นี่
You shouldn't be touching them, should you? Tell me not to touch them.
ไม่รู้เห็ดอะไร แต่มันเหมือน
Don't lick your fingers.
มันเหมือนเห็ดอะไรนะ ชิตาเกะ เห็ดอะไรอ่ะ ดูเหมือนน่ากินอยู่นะ หรือเป็นพิษก็ไม่รู้ นี่ อีกอันหนึ่งที่เจอ เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดพิษแน่เลย ตายแล้ว <laughs> นี่ด้วย พากันดูไม่ออก โอ้ เห็ดค้อนบ่นี่ เพียบเลย
A little bit. Uh...
กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ ดีใจเหมือนนึกว่าเจอเห็ดผึ้ง อ่อนๆ แต่ดูที่ขาคนๆแล้ว มันใช่อยู่บ่ย่านนั่นนี่ ย่านมันมีพิษ <laughs> ดูไม่ออกอีกแล้ว แถวนี้เริ่มมีเห็ดเยอะละ นู่น ใหญ่เบ้อเริ่มเลยดอกนั้นน่ะ นี่ฮิวเจอ <laughs> นี่แหละเห็ด อันนี้เห็ดผึ้ง อันนี้กินได้ ฮิวเจอแค่ดอกเดียว <laughs> ได้ ได้ของเล่นให้แมว ไปละ อาหารเย็นวันนี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยว หมู Right, you can have it here. Stir.
I'm going to use my new chopstick method.
ขี้เล่น นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก Enjoy ครับ
Copkin cap. Are these homemade balls?
อือฮึอร่อยไหม
Mm. You can taste the pig.
หลังจากดินเนอร์ก็ตามด้วยช็อกโกแลตร้อนกับเค้กกล้วยหอม โอทำเอง <laughs> มันก็มาเรียนออนไลน์อ่ะเพื่อนๆ นอกจากจะทำงานหนักแล้วยังต้องเรียนออนไลน์อีก โอ้ อันนั้นของฮิว Taste it ฮิว อร่อยไหม
It's very light. Mm, pork comes through.
อร่อย
Porky. Taste the pork in it.
Are you kidding? It's true?
No, I'm kidding. It's delicious.
กวนตีน
<laughs> All right.
Why? You make me you make me so rude. So อร่อยนะ
Mm, all right, Mark. I'm going downstairs for some more in a minute to fill my tiny.
You can. You know where is it?
I'll find it.
<laughs>
Very soft. Mm, beautiful.
โอลองให้ฮิวเป็นคนทำอาหารเย็น มันจะเป็นอาหารที่แบบว่าเหมือนเชฟเขาจัดมาให้แล้วเรียบร้อย เราแค่ทำตามที่เขาเขียนบอกข้างๆแพ็กเกจเนาะ มันเป็นเมนูเนื้อเนื้อหมูย่าง แล้วก็มีความกรอบของหนังหมูเนาะ เห็นโฆษณาใน Facebook แล้วโอ้โห มันน่ากินจังเลย เราก็คาดหวังว่ามันจะออกมาแบบนั้นเนาะ แต่ของจริงมันออกมาเป็นแบบนี้เพื่อนๆ สงสัยครั้งหน้าถ้าโอซื้อมาอีกโอต้องเป็นคนลองทำเองอะล่ะเออคือฮิวอาจจะ set setting เตาอบไม่เป็นหนังมันก็เลยไม่เป็นแบบฟูกรอบ หรืออาจจะใส่เกลือน้อย หนังมันเลยเป็นแบบนี้ มันมันไม่ฟูกรอบอะนะ Thank you for dinner, darling.
Well, I'm sorry it was a bit late and maybe also crap, but
Yeah. ก็เลยทำให้ดินเนอร์ late ไปเป็นหกโมงห้าสิบสี่จากกำหนดการเดิมมันต้องเป็นห้าโมง เย็น
come on, it's only an hour and a half late. <laughs>
ตามด้วยของหวานเค้กกล้วยหอม หิว
What?
กวนมาก สวัสดีวันอังคารค่ะ วันนี้อูได้วันหยุดมาแบบเซอร์ไพรส์ นี่ก็เลยพากันเอาของออกไปทิ้งที่ที่นี่เขาจะเรียกว่าทิปเนาะก็คือเป็นที่เอาของไปทิ้ง พวกของรีไซเคิลขยะในสวนอะไรเงี้ย ขยะที่มันเยอะเริ่มท่วมบ้าน วันนี้โอได้หยุดเพราะว่าโรงแรมเริ่มเงียบ ไม่ค่อยมีห้องที่เช็คเอาท์ก็เลย เขาก็เลยลดจำนวนวันการทำงานของพนักงานลง โอก็เลยได้หยุดวันอังคารมาแบบเซอร์ไพรส์เดี๋ยวนี้เอ็ดดี้ตัดเล็บยากนะ ดูนะ พอจะตัดเล็บกัด นั่น เอ็ดดี้ no no เนี่ยมันไม่ยอมเลยมันกัด นั่น no no เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่น่ารักนะเนี่ยหืม Hugh can you come help me hold Eddie please
Uh,
ดูหาง
Eddie, you being difficult?
Yes daddy
Come on.
difficult boy
Don't be a bad boy. Hmm? Not purring at all, Mummy. Oh, it's the trimming. Doesn't he?
Mm-hmm.
Doesn't he like that?
Though he doesn't like.
Come on, that doesn't hurt. You can't feel anything. Eddie.
เล็บยาวมากถ้าไม่ตัดนะมันจะมาเจอกัน
Really? Is that it? You don't know I'm a drama queen.
No
Aren't you? Get, let's get this over with. Come on, Eddie, that's ridiculous.
Come on. Warn him, be careful, he bite me. Good boy, Eddie.
Eddie, Eddie.
Can't see, can't see.
Has to be done, Eddie.
Good boy, Eddie. Good boy. Little bit, only little bit. Good boy, good boy. Good boy, good boy. Good boy, good boy. แล้วนิ้วโป้งยังไม่ได้เออ Good boy,
Here we go.
good boy, good boy Eddie. งอนละงอน
I love that.
Good boy.
<laughs> Not that angry.
อ่ะ
Finish?
Finish with the difficult bit.
grooming ไม่เป็นไรนะลูกเนาะ grooming โอเค เอ็ดดี้โอเคครับ แต่ตัดเล็บโอเอ็ดดี้ไม่โอเคนะลูกเนาะ เอ็ดดี้โอเคแล้ว เอ็ดดี้ไม่ชอบตัดเล็บ Good boy Good boy เฮ้ย เฮ้ย อีมาริโอ มาริโอมันตะปบกล้อง แมวมันทำงานกันเป็นทีม มันเห็นเราทำงานกันเป็นทีม ระหว่างที่โอกำลังหวีขนเอ็ดดี้อยู่ มาริโอมันก็มาตะปบ กล้อง เกือบหล่น เกือบล้มเลยตะปบขากล้องอ่ะ พอโอ ต้องวิ่งรีบไปจับขากล้อง เอ็ดดี้มันก็อาศัยช่วงชุลมุนแล้วมันก็หนี หนีไปพอวิ่งจะไปจับมัน มันก็หลบใต้โต๊ะ โอก็ไม่สามารถจกมันออกมาได้ แมวมันทำงานกันเป็นทีม เอ็ดดี้ออกมาแล้ว หลบได้ไม่นานใช่ไหม หลบไม่ได้ไม่นานดีมาก ยังแปรงขนไม่หมดเลย แล้วหนูเป็นคนขนเยอะด้วยเนี่ย เดี๋ยวพอขนมันเริ่มพันกันก็ไม่ให้มามีแปรงอีกเห็นไหมเนี่ยเริ่มจะกัดมามีอีกแล้วเนี่ย แปรงมาแถวแถวก้นไม่ได้เลยเอ็ดดี้จะกัด Good boy เอ็ดดี้ แปรงเสร็จหนูก็เบาตัวไงลูก Good boy นั่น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 
You got the bag again, did you? Do I have to come and hold him again?
สั่นหางแวบๆนั่น เอ้ยเดี๋ยวนี้ให้มันนี้ทำงานด้วยยากแล้วเนี่ย สมควรจะได้ขนมไหมเนี่ย อันนี้เป็น ครีมช่วยลดก้อนขน ไปพอแล้วเป็นตามาริโอ มาริโอเป็นเด็กดีนะลูกเนาะ Good boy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  Mario Good boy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 . Good boy. Good boy. เดี๋ยวแปรงขนก่อนนะ นิดนึง นิดนึง little bit little bit. Good boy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 .
Yeah.
ริโอชอบลงอ่างนะลูกฮะชอบลงอ่างครับ ฮิวกำลังทำอาหารเย็นของตัวเอง สเต็ก กับ parsnip
Parsnips. We all love parsnips.
นี่ของหวานทำง่ายๆ สาคูเปียกข้าวโพด กับน้ำกะทิโอทำไว้แล้ว อาหารเย็นของโอนะคะ วันนี้วันหยุด มะเขือ มะเขืออย่างดำเลยอ่ะ คือด้วยความที่ทุกอย่างมันต้องแช่แข็งเอาไว้เนาะ เวลาจะกินก็ค่อยเอาออกมาทำเนี่ย มะเขือโอซื้อมามันก็แก่แล้วนะ ซื้อมาจากร้านอินเดีย ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะดำเบอร์นี้ดำได้ขนาดนี้ดำจนไม่น่ากินเลย นี่แหละ แกงไตปลากับไข่ต้ม สวัสดีวันพุธค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงจะหกโมงเย็นนะคะ อาหารเย็นวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ วันนี้วันหยุดโอสองวัน พฤหัสกับศุกร์ วันนี้เราสองคนพากันมาเดินใน National Trust Wallington นะคะ แต่ก่อนจะไปเดินเราก็เหมือนเดิม กินก่อน <laughs> กินอาหารเช้าที่นี่ค่ะ แล้วเราก็จะไปเดินกัน ไปดูว่าบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีไปถึงไหนบ้างเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมาก เดินทางเดินเลียบแม่น้ำก็เลยปิด เราก็เลยเดี๋ยวก็เดินกันแค่ตรงทางเดินที่มันสะดวกสะดวกหน่อย เพราะว่าฮิวไม่ได้ใส่รองเท้า walking boot มา มีแต่โอใส่มา นี่นะคะเพื่อนๆ Wallington วันนี้เราทานเบคอนบาบนะคะ ขนมปังกับเบคอนนั่นเอง และฮิวซื้ออันนี้มาด้วย flapjack ใช่ไหม
This is yours, isn't it? I mean, I,
No, yours.
there's, there's too much sugar in this. I wouldn't eat this.
วันนี้เป็นวันระหว่างอาทิตย์ มันก็เลยจะเงียบๆ คนไม่ค่อยเยอะ อุ้ยดูลูกอันนี้ดิ ลูกอะไรเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย คงกินไม่ได้ ถ้ากินได้นกก็คงกินหมดต้นละ เต็มไปหมด ช่วงระหว่างอาทิตย์มันเงียบ โอกับฮิวชอบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเงียบ ไม่ค่อยมีคน ก็จะมีคนอายุเยอะเหมือนฮิว แล้วก็ถ้าเป็นคนอายุน้อยเขาก็จะมาพร้อมกับลูกที่ยังเป็นเบบีอยู่ ยังเป็นวัยแบบว่าก่อนจะเข้าโรงเรียนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศต้นต้นไม้เนาะ นี่นะเพื่อนๆใบ Japanese maple พวกเนี้ย maple Acer ถ้าแดดออกนะ มันจะยิ่งสวยถ่ายรูปสวย มันจะเห็นแบบสีแดงแบบสวยมาก วันนี้อากาศไม่มีแดดมันครึ้มครึ้มมืดมืด แล้วใบของเมเปิลก็ยังอยู่ครบนะ พอมันแดงแล้วเนี่ยต้องรีบมาหาโอกาสถ่าย เพราะว่ามันจะร่วงไปเร็วมาก ถ้า <laughs> โอ้ดูเห็ด เห็ดอะไรอ่ะ เต็มตรงรากต้นไม้เลย ไม่ได้เอาสมุดมาค่ะวันนี้เลยไม่รู้ค่ะ นี่มันจะคือเห็ดอะไรเนาะ Deadly Poisonous หรือเปล่าก็ไม่รู้ อุ้ย ไอ้ยา ใหญ่มาก นี่ ตึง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  คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดพิษแหละ <laughs> เยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่วอลการ์เด้นเนาะ ไปดูว่าใบไม้เปลี่ยนสีไหมแถวนั้น The duck. <laughs> They are not aware of human. <laughs> มาจิกมือ
Looking for a snack.
Yes. ไม่กลัวคนเลยนะลูก สามตัวเลยเป็ด Should have something for it, isn't it?
แก๊งเดิมมันตามมาถึงนี่เลย <laughs> แก๊งเดิม สี่หนึ่งสี่หนังนี่ เฮ้ย ไม่กลัวคนเลย <laughs> เอากินกินนิ้ว จำได้ไหม จิกอีกเหมือนเดิม จำได้เว้ยจำได้ว่าเป็นแค่นิ้ว <laughs> โอ้ย เป็นเป็ดเป็ดยุค millennium เหรอเนี่ยไม่กลัวคนเลยเนี่ย <laughs> ฮะเป็นเป็ดยุคใหม่ ยุค social network ใช่ไหมเนี่ย ไม่กลัวคนเลย สี่หนังนี่ สี่ตัวนี่ ตัวเมียทั้งหมดเลยนี่สี่ตัวนี่ What a friendly duck. <laughs> มา
Welcome to the sun's coming.
มาดูกัน อุ้ยพระอาทิตย์ออกมาแล้ว เสียงนก อีกา อุ้ย ดอกกุหลาบ สวยนะนี่ เดวิดออสตินนะเนี่ย สวยจัง นี่แหละ แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คของ Wallington ตรงนี้เมเปิลถ้าเปลี่ยนสีจะยิ่งสวย ได้ถ่ายรูปกันนี้ พอดีเลยเขากำลังจะมาเคลียร์ เมื่อกี้ได้คุยกับ gardener เนาะคนสวน อยู่ที่นี่ใหญ่มากนะ มีคนสวนแค่สองคนเองอะสุดยอดเลย โอนึกว่ามีมากกว่านั้น มีสองคน แล้วเขาก็บอกว่า โอก็เลยถามเขาไม่ใช่เขาก็บอกว่า โอเข้าไปถามเขาเนาะว่า บางครั้งเวลาโอมาที่เนี่ย ใน walled garden อะมีเป็ดมาเล่นน้ำด้วยเป็ดมันเข้ามาได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบางทีมันก็บินเข้ามา บางทีก็เขาก็เปิดประตูให้มันเข้ามาวันที่แบบเงียบๆคนไม่เยอะอะไรเงี้ยเขาก็เปิดให้เป็ดเข้ามา แล้วบางทีเป็ดมันก็บินเข้ามาในนี้ แล้วมันก็หาที่สงบสงบอะแล้วก็วางไข่ แล้วก็แอบแอบคนเวลาช่วงคนยุ่งยุ่งเยอะๆอย่างเงี้ย เป็ดมันก็จะเข้ามาแอบคนในนี้ ตามพุ่มมงพุ่มไม้อะไรแถวนี้นะเพื่อนๆ ดีเนาะเป็ดมันวางไข่แล้วมันก็มีลูกอยู่ที่นี่ เขาก็น่ารักอะ่ะ <laughs> เปิดประตูให้เป็ด เปิดปิดประตูให้เป็ด เวิ้งนี้เป็นเวิ้งที่เคยมีดอกบัวดินขึ้นเต็มเนาะ
Hello.
มัวแต่ถ่ายรูปอยู่ พอไม่มีดอกบัวดินก็จะเป็นหญ้าอย่างนี้แหละค่ะ เขียวดอกบัวดินหัวมันก็จะฝังหลับไหลอยู่ โธ่ชอบมาดูอีกอันหนึ่งชอบดูแปลงผักตรงนั้นด้วยว่าเขาปลูกอะไร ดีนะยังมีอะไรหลงเหลือให้ดูอยู่ มันยังไม่หนาวมากไง มันก็เลยยังมีดอกมุ้งดอกไม้ให้ดูอยู่ เดินกันจนมาถึงสุด สุดของสวนวอลการ์เด้นละ นู้นเห็นไหม คน คนสวนอีกคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงด้วยเพื่อนเพื่อนเอ้ย กำลังเป่าเป่าใบไม้ เป่าใบไม้มาทางเราที่เรากำลังอยู่ด้วยอ่ะ เอามีคนร้อนเริ่ม <laughs> ถอดเสื้อผ้า แล้ว
Why have I got my hat on? That's probably the problem.
เริ่มเริ่มร้อนแดดมันออกไง นี่ glass house เนาะ
โอกับฮิวเป็นสมาชิกของ National Trust ตั้งแต่ย้ายมาอยู่อังกฤษก็คือต่อสมาชิกทุกปีเลย ด้วยความที่บ้านที่เราอยู่อ่ะจะใกล้กับ Wallington เนาะ จะเป็นที่ที่โอกับฮิวใช้เป็นสวน <laughs> จินตนาการว่าตัวเองมีบ้านแบบ Manor House คือบ้านแบบหลังใหญ่ ถ้าอยากจะมาเดินชมสวนก็คือขับรถมาแป๊บเดียวมา Wallington แล้วก็มาเดินชมสวนนะเพื่อนๆ นี่แหละคือสวนที่โอกับฮิวมาเดินแทบจะทุกฤดูฤดูกาลเลย เพราะว่าแต่ละฤดูก็จะมีความสวยงามที่ไม่เหมือนกัน
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.